ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zoom Sims Channel ค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม The Sims สี่ นะคะ กับการ review ภาคเสริมใหม่ Werewolf เกมแพ็คมนุษย์หมาป่าในตำนานกับความสามารถสุดพิเศษ ที่มาพร้อมกับเมืองใหม่สุดลึกลับน่าตื่นเต้น เรื่อง review นี้ไว้ใจเราได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ Zoom Sims Channel จะมา review แบบจัดหนักจัดเต็มโดยแบ่งเป็น สาม part หลักๆนะคะ part ที่ หนึ่ง คือการสร้างนะคะ review ของตกแต่งเหล่านี้แบบละเอียดแต่กระชับ part ที่ สอง คือการแต่งตัว review ชุด costume ปังๆทุกเพศทุกวัย และ part ที่ สาม นะคะ คือเราจะ review ระบบเกม การใช้ชีวิตเป็นมนุษย์หมาป่ารวมถึง review เมืองด้วย เราจะขอเริ่ม part หนึ่งก่อนเลยนะคะ โอ๊ยอดใจไม่ไหวแล้วทุกคนตื่นเต้นมากคือแบบซื้อมาปุ๊บก็ review ปั๊บไม่ทันจะได้ไปแอบส่องก่อนเลยงั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะข้ามไปดู part ที่ สอง หรือ part ที่ สาม ก่อนเนี่ยก็ได้นะ และนี่คือเมืองที่เราจะไปกันนะคะ เมืองมูนวูดมิลอุ๊ยสวยมากเลยทุกคนคือสวยจริงอะไรจริงนะคะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ ห้า แปลงนะคะสำหรับเมืองมูนวูดมิลนี้นะคะ เราคิดว่ามันค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ให้เราสร้างอะไรอย่างเงี้ย คือค่อนข้างน้อย แต่เราก็คิดว่ามันค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ใหญ่นะแต่ละที่เนี่ยนะ แต่เสียดายเสียดายทุกคนตรงเนี้ยที่แบบเราน่าจะแบบ warp ไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาอยู่บ้านแถวๆตรงเนี้ยอาจจะมีการแบบไปสถานที่ลึกลับอะไรตรงนี้หรือเปล่า ก่อนที่เราจะมา review map เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราจะขอไปสร้างบ้านกันก่อน ซึ่งก็จะเป็นการ review ของตกแต่งต่างๆ ทั้งหมดในภาคเสริมมนุษย์หมาป่านี้นะคะ งั้นเราไปกันเลย เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือว่างพอดีด้วยแหละ มาถึงแล้วนะคะ นี่คือแปลงบ้านที่เราจะมาสร้าง แล้วก็ review ของตกแต่งทั้งหมดกัน แต่ว่านี่มันเป็นตอนกลางคืน เดี๋ยวเราขอปรับเป็นตอนกลางวันก่อนเซ โอเค มันก็ไม่ได้สว่างมากเท่าไหร่นะคะ มันก็จะคล้ายๆกับภาคเสริมแวมไพร์อยู่แหละ และเพื่อให้การ review ของตกแต่งจากภาคเสริมมนุษย์หมาป่าเป็นไปด้วยความสมบูรณ์แบบ เราจะมีการสร้างบ้านโมเดลหลังนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการ review โดยเฉพาะ มีทั้งหมดประมาณ สี่ ห้อง แล้วก็มีในส่วนของ outdoor ด้วยนะคะ เราจะขอเริ่มในเรื่องของการสร้างในการบิวก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือเป็นหน้าต่าง นี่ก็จะเป็นหน้าต่างที่เรารู้สึกว่าเราชอบอยู่นะ มันจะค่อนข้างที่จะโหวๆแบบไม่มีกระจกกั้นอะไรกั้นใดๆทั้งสิ้น ส่วนสีสันของหน้าต่างนั้นนะคะ ก็จะมีทั้งแบบเก่ามาก แล้วก็เก่าเกือบๆ แล้วก็เกือบๆใหม่ ถัดมาก็จะเป็นประตูค่ะ ประตูก็จะมีทั้งหมดประมาณ ห้า แบบนะคะ ซึ่งเราคิดว่าเราจะจัดสรรประตูไว้ตรงนี้ และด้วยความที่มันเป็นบ้านของหมาป่านะคะ แลดูเหมือนกับว่าประตูอันนี้เนี่ยมันจะเป็นประตูที่เหมาะกับบ้านที่เป็นหมาป่า เพราะเหมือนกับว่าเป็นประตูที่สามารถเข้าได้เฉพาะหมาป่าอะไรเงี้ย แต่เพื่อให้การ review มันสมบูรณ์แบบนะคะ เราก็จะขอ review ประตูแบบอื่นด้วย ก็จะเป็นประตูของมนุษย์ธรรมดาแบบนี้ อารมณ์คล้ายๆเหมือนอยู่ในบ้านในถ้ำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นประตูที่มนุษย์เข้าได้เหมือนกัน ก็จะมีรอยขีดข่วนนะจ๊ะ ก็จะเป็นประตูแบบนี้ซึ่งค่อนข้างที่จะเข้ากับหน้าต่างแบบนี้ด้วยนะทุกคน เราลองเอามา match กันได้นะคะ และประตูสุดท้ายก็คือจะเป็นประตูที่แบบว่าไม่มีอะไรใดๆเดินเข้าเดินออกได้ตลอดเว อันนี้ก็จะค่อนข้างเข้ากับหน้าต่างบานนี้เลยจ้า แต่ละประตูก็สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนสันได้นะคะ ทุกคน มันก็จะมีทั้งแบบเก่ากึกแล้วก็ไม่เก่ากึก เกือบเกือบจะเก่า แต่ก็เกือบเกือบใหม่ประมาณนั้น ถัดมาก็เป็นในเรื่องของ wallpaper นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณสามสี สีแรกก็จะเป็นแบบค่อนข้างที่จะเก่าๆอย่างนี้นะคะ กับสีที่สองก็ประมาณนี้แค่ต่างกันตรงไอ้ขอบข้างล่างเฉยๆ ส่วนสีสันนอกนั้นก็จะมีแค่แบบสีเข้มสีอ่อนอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นเอง แล้วก็อย่างที่สามนะคะ ก็คือจะเป็นแบบค่อนข้างที่จะเก่า มันจะออกแนวคล้ายๆเหมือนภาคเสริม Island Living แล้วก็ City Living เบาๆนะที่มันจะค่อนข้างที่จะเก่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสันได้ ส่วนสีพื้นนะคะก็จะมีเพียงสีเดียวแบบเดียวนะคะ ก็คือจะเป็นลายแบบนี้เลยทุกคนมันจะก็เก่าๆแบบว่าลมพัดแรงๆก็คือกระเบื้องปลิวแล้วจ้า แต่ถ้าสีเข้มหน่อยมันก็อาจจะดูไม่ออกอาจจะแบบย้อมแมวกลมกลืนกันได้นิดหน่อยนะรั้วก็จะมีประมาณสามแบบแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบราวไม้ธรรมดา แล้วก็จะเป็นราวเป็นเหล็ก แล้วก็อันนี้จะเป็นรั้วลวดหนามอะไรอย่างนี้ ซึ่งสีสันก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน จะมีทั้งแบบสีที่ค่อนข้างที่จะเก่าๆกับสีที่ค่อนข้างที่จะใหม่ประมาณนี้เลย ถัดมาก็จะเป็นบันไดนะคะ ทุกคน ซึ่งเราก็ได้แบบสอดแทรกบันไดเล็กๆตรงนี้เข้ามาด้วย แล้วก็จะเป็นบันไดที่เป็นบันไดเหล็กอะทุกคนเหล็กแบบนี้เลยเข้าพวกแล้วจ้า นี่ก็จะเป็นบันไดเหล็กกับราวบันไดเหล็กนะจ๊ะ นี่จะเป็นประตูที่ค่อนข้างที่จะเข้ากับรั้วหนามอะไรประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่ามันเหมือนกับเน้นเอาไว้ขังหมาจริงๆล่ะ เสาบ้าน ซึ่งเราคิดว่ามันจะมีอยู่สองแบบเนี่ยแหละ แล้วก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันจะเป็นไม้ๆอะไรอย่างนี้ ส่วนอีกแบบนึงก็จะเป็นเหล็กแหละนะ แต่เป็นเหล็กที่ค่อนข้างจะเก่ามาก ก็จะมีคานแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกคน คานเหล็กเหมือนกัน มาดูในเรื่องของต้นไม้แล้วก็พุ่มไม้กันนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้มีแบ่งสัดส่วนให้มันเป็นสนามหญ้าเล็กๆแล้ว เราก็ลองเอามาใส่ดู ซึ่งก็จะมีอยู่แบบเดียวนะคะ ที่จะเป็นพุ่มไม้เอาไว้แบบให้หมาแอบไปฉี่อะไรอย่างเงี้ย ต้นไม้อีกแบบหนึ่งที่จะเอาไปใส่กระป๋องนะคะ แทนกระถางต้นไม้เพราะว่าประหยัดไงอันนี้ก็จะมีอีกแบบนึง อันนี้น่ารักสุดอะไรสุดชอบชอบ คราวนี้เรามาดูในส่วนของการตกแต่งบ้านเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆแล้วนะคะ ซึ่งก็นี่จริงๆแล้วเรากดไปนิดนึงแล้วเราพลาดไป ก็อันนี้จะเป็นของที่มาจากภาคเสริมนี้แหละ แล้วมันค่อนข้างที่จะแบบดูเป็นเศษอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขอนไม้เล็กๆนะคะ เป็นฟืนเป็นฟืนนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่แบบติดรั้วผนัง ซึ่งเราคิดว่าน่าจะเหมาะมากถ้าจะมาตั้งอยู่ในบ้านแบบนี้ ที่เป็นไฮไลท์มากๆสำหรับภาคเสริมนี้นะคะนั่นก็คือเป็นเหมือนกับเป็นรถแวนเก่าๆเบาๆที่แบบเราสามารถที่จะเอาอะไรเข้าไปได้อีกไหมนะสำหรับผ้าม่านนะคะ แน่นอนเรามีหน้าต่างเยอะขนาดนี้ แล้วก็ที่สำคัญไม่มีกระจกอะไรใดๆ มันควรที่จะต้องมีผ้าใบหรืออะไรอย่างนี้มาติดแน่นอน ซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม แบบนะคะ นี่เลยเดี๋ยวลองมาติดติดดู สีสันก็ได้ทุกคนจะเอาเป็นสีแบบไหนก็ได้หมด ไอ้ที่จะมีลายสก๊อตเบาๆหรืออะไรอย่างนี้ก็จะมีด้วยนะ นี่เลยจ้า จะมีหน้าต่างอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่จะเหมือนกับเป็นประตูเหล็กม้วนประตูม้วนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้เป็นประตูนะมันเป็นหน้าต่าง ถัดมาที่โคมไฟอุ๊ยอันนี้จะเป็นโคมไฟที่น่ารักทุกคนนี่เป็นโคมไฟนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะเข้ากับหน้าต่างตรงนี้มากแล้วก็จะเป็นโคมไฟเล็กๆซึ่งถ้าเราเอาโต๊ะอะไรมาตั้งเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเอาโคมไฟพวกเนี้ยมาตั้งเพิ่มเติมอีกทีนึงก็แล้วกันลองขยายใหญ่ๆให้มันดูแบบดูชัดเจนมากขึ้นโอ๊ยดีอันนี้ชอบอันนี้ก็เป็นพระจันทร์นะคะมีแบบเออมีธาตุอะไรลอยขึ้นมาเป็นดาวเล็กๆมีปลายหักนิดหน่อยด้วยสีสันนิดหน่อยก็มีประมาณนี้อาจจะไม่ได้เยอะเวอร์อะไรสักเท่าไหร่โอ๊ยดีชอบมากเลยถัดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำซึ่งเราได้มีการจัดสรรห้องน้ำไว้ด้านบนตรงนี้แล้วนะคะล่องๆตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ประตูอะไรสักหน่อยแล้วกันก็จะมีกระจกอยู่สองแบบนะคะก็จะมีแบบนี้แล้วก็แบบนี้อุ๊ยมีกระจกที่แบบว่าแตกด้วยนะทุกคนเอาดีอันนี้นะแล้วเปลี่ยนสีเปลี่ยนสันดูเอ้ยก็จะมีขอบๆที่ค่อนข้างที่จะเก่านะคะทุกคนแต่เราชอบกระจกอันนี้นะมันเป็นพระจันทร์เสี้ยวครึ่งเสี้ยวอะไรอย่างงี้คือดีอันนี้ชอบแล้วก็มีเป็นต้นไม้รากไทรอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะในเรื่องของกระจกที่ว่านั้นเนี่ยพอเปลี่ยนสีเปลี่ยนสันปุ๊บใช่ไหมไอ้รอยแตกเนี่ยมันก็เลือกได้ว่าแบบเออเราจะเอาแตกมุมบนหรือว่าแตกมุมล่างแล้วในเรื่องของพรมนะคะก็จะมีอยู่สองแบบเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นพรมที่แบบปกติกับอันนี้ที่เป็นพรมที่ไม่ค่อยปกติก็คือเหมือนกับว่าเคยถูกใช้งานอยู่ประมาณร้อยปีได้นะแล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนสันได้อันนี้ก็คือถ้าบอกว่าใครอยากจะแต่งบ้านให้มันค่อนข้างที่จะเก่ากึกอย่างเงี้ยก็เลือกเป็นพรมนี้แต่ถ้าจะเป็นพรมบ้านที่แบบผู้ดีหน่อยก็จะเป็นพรมแบบนี้นะคะส่วนอีกสองอย่างนี้ก็จะเป็นรอยแตกของพื้นบ้านแล้วก็จะเป็นรอยขีดข่วนของน้องหมาน้องหมาที่เป็นมนุษย์หมาป่าและในเรื่องของฝาผนังนั้นก็จะมีภาพด้วยนะคะทุกคนจะเป็นวอลเปเปอร์ต่างๆนานาแล้วก็อันนี้อุ๊ยอันนี้คือชอบอันนี้คือไฮไลท์มากก็คือเหมือนกับว่ามีความแค้นส่วนตัวเบาๆระหว่างมนุษย์หมาป่ากับแวมไพร์นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นรูปของท่านแวมต่างๆนานาในแต่ละยุคและนี่ก็คือคุณลุงสเตาของเรานั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าใครดูภาคเสริมแวมไพร์ในช่องของ Zoom Sims Channel ก็น่าจะทราบน่าจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีแล้วก็ได้ข่าวว่าเขาไปโมหน้าใหม่มาด้วยนะทุกคนคือหล่อปังมากเกาหลีเวอร์อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเอานิตยสารต่างๆมาแปะแปะแปะเอานะคะถ้าเลือกสีสันอื่นๆลวดลายก็จะเปลี่ยนไปด้วยเอ้ยสวยทุกคนอันนี้ก็คือใช่เลยไฮไลท์มากดีจะมีทั้งหมดเจ็ดอย่างเจ็ดแบบนะคะที่เราเอามาแปะผนังได้ซึ่งแต่ละอันเราก็ review สีสันต่างๆลวดลายต่างๆจะมีพระจันทร์ซึ่งจริงๆพระจันทร์แบบนี้ก็คือถือว่าสวยแล้วเพราะว่าแบบสัญลักษณ์ของมนุษย์หมาป่าก็คือจะต้องมีแบบดวงจันทร์เต็มดวงใช่ไหมส่วนรูปอื่นๆก็น่ารักเหมือนกันนะทุกคนอันนี้น่าจะเอาใจเด็กๆที่แบบเป็นลูกของมนุษย์หมาป่าตรงนี้เราแบ่งไว้เป็นส่วนของห้องนอนนะคะซึ่งก็จะมีเตียงอยู่ประมาณสองแบบคือจะเป็นเตียงเดี่ยวแบบนี้แล้วก็จะเป็นเตียงสองชั้นอย่างนี้แล้วก็จะเอาเตียงเดี่ยวแบบเนี้ยมาสอดแทรกไว้ข้างล่างตรงนี้ก็ได้เหมือนกันส่วนสีสันนั้นไม่ต้องพูดถึงนะคะทุกคนก็คือจะค่อนข้างน่ารักแต่ว่าก็จะมีความเก่าอยู่ดีเหมือนกับคงความเก่ากึกแบบนี้เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเพราะว่าจะต้องมีรอยปะรอยขีดขาดข่วนอะไรต่างๆนานาคือแบบไม่ทิ้งอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเตียงของเด็กนะคะที่ เรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักจริงๆคือรูปทรงอะไรต่างๆนานาคือได้คือชอบมากแล้วสีสันก็คือได้หมดเลยแล้วในเรื่องของนาฬิกานาฬิกาอันนี้จะเป็นนาฬิกาแขวนที่แบบเอ้ยมันเป็นแบบ detail ดีนะทุกคนสีสันก็มีอยู่ประมาณสามแบบนะคะประมาณนี้เอาสีชมพูก็แล้วกันเนาะอุ้ยมันมีพัดลมด้วยแหละทุกคนนี่นะเป็นพัดลมที่ค่อนข้างเก่านะคะถ้าเกิดว่าหลุดลงมาแล้วมันปั่นหัวใครนี่ดิฉันไม่รับผิดชอบเด้อสีสันก็จะเปลี่ยนได้เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่มีสีไหนที่มันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นพัดลมที่ค่อนข้างจะปลอดภัยเลยนะอุ๊ยอันนี้ดูใหม่ละอุ๊ยโล่งใจคือเหมือนกับนึกว่าจะไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรใหม่เลยนะอันนี้ก็คือจะแบบเป็นเหมือนกับเป็นโต๊ะนะคะแต่รูปทรงก็จะเหมือนคล้ายๆเป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆนะเออเอาอะไรมาวางก็ได้แล้วในเรื่องของโซฟาแล้วก็ห้องนั่งเล่นเราต้องหยับมาข้างล่างนิดนึงก็จะเป็นในส่วนของตรงกลางตรงนี้ที่เราก็แบบเว้นเอาไว้สำหรับเอาไว้เป็นห้องโถงนะคะแล้วก็ให้แบบได้นั่งชิลๆดูหนังดูซีรีส์กันไปอันนี้จะเป็นโซฟาที่ค่อนข้างที่จะเก่าอีกแล้วค่ะทุกคนสีสันก็จะเปลี่ยนได้ประมาณนี้แต่สีที่จะให้ดูกลมกลืนว่าไม่ค่อยเก่าก็ไม่มีเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นขอนไม้นะคะทุกคนเป็นขอนไม้ที่นั่งปุ๊บก็รู้สึกยุบยิบที่ตูดเลยทีเดียวเดี๋ยวเราขอเอาไว้ข้างนอกหรือไม่ก็อาจจะเอาไว้ตรงสวนหย่อมเล็กๆในบ้านของเราตรงนี้ก่อนก็แล้วกันสำหรับเก้าอี้สามตัวที่แบบเป็นเก้าอี้นั่งเดี่ยวๆนะคะก็จะมีมาประมาณสามแบบประมาณอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็จะมีเก้าอี้ที่แบบเป็นเหมือนนั่งยางอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งนี่ก็จะเป็นของโชว์อะไรสักอย่างหนึ่งนะที่เราจะต้องมีการปลดล็อก skill หรือปลดล็อกอะไรสักอย่างด้วยโอ้ยอันนี้ก็จะเป็นเห็ดน่ารักน่ารักจริงแล้วก็อันนี้จะเป็นโนมใหม่มานะคะจะเป็นขอนไม้ที่จะมีตะปูตามตรงกลางอันนี้คือเหมือนกับมีการทำของใส่ใครหรือเปล่าเนี่ยถัดมาก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวที่ห้องครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนซึ่งเฟอร์ในห้องครัวตรงนี้จริงๆก็จะมีต้องเคาน์เตอร์มีเตามีตู้เย็นอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าจากภาคเสริมเนี่ยมันไม่มีเราก็เลยแบบเออเดี๋ยวค่อยตกแต่งบ้านทีหลังก็แล้วกันอันนี้ก็จะเป็นการ review เฉพาะของที่มาจากภาคเสริมมนุษย์หมาป่าก่อนโต๊ะนะคะจะมีอยู่โต๊ะแบบเดียวซึ่งก็จะเป็นโต๊ะที่ค่อนข้างที่จะเกือบพิการนะคะทุกคนก็คือขามันไม่เท่ากันอยู่ขาหนึ่งสมุดที่ต้องเอามาลองเอาไว้ถ้าเกิดไม่ลองเนี่ยนะก็คือทุกอย่างจะต้องเทลงพื้นหมดเลยค่ะเก้าอี้ที่เข้าพวกกันก็จะเป็นแบบนี้นะจ้าทุกคนค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่งถ้าอยากรู้ว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหนก็ต้องลองไปนั่งดูถ้านั่งนั่งอยู่แล้วลงไปกองอยู่กับพื้นก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะและเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ไงตรงนี้เราไม่แน่ใจว่ามันสามารถวางเข้าไปข้างในได้เลยไหมเราคิดว่าได้นะคะทุกคนมันค่อนข้างที่จะเข้าล็อกกันพอดีเป๊ะเลยล่ะและโต๊ะสำหรับโต๊ะทำงานของเราหรือว่าจะเป็นโต๊ะทำการบ้านของลูกก็ตามก็จะเป็นโต๊ะประมาณนี้เป็นสองแบบนะคะก็จะเป็นแบบสูงกับแบบยาวซึ่งแบบยาวเนี่ยทุกคนน่าจะทราบว่ามันจะเหมือนกับการไปขโมยประตูของลุงข้างบ้านเอามาใช้นะคะทุกคนขอยืมก่อนนะอันนี้จะเป็น shelf book นะคะทุกคนที่จะมีอยู่สองแบบก็จะมีแบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบนี้สีสันแต่ละอย่างก็คือแบ บมันค่อนข้างที่จะปวดใจมากเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะใหม่อย่างที่บอกนะแล้วก็จะเป็นห้องของลูกเผื่อว่ามนุษย์หมาป่าของเราเนี่ยจะมีลูกเราก็เลยแบบอ่าเดี๋ยวขอเว้นว่างตรงนี้ให้เป็นมุมของลูกเล็กๆเอ้ยจะมีเปลเด็กเล็กๆน่ารักอุ้ยอันนี้น่ารักจริงอะไรจริงอันนี้นะจะเป็นแบบอุ้ยอันนี้จะเป็นแกะก็คือเหมือนแกะเนี่ยจะเป็นเหยื่อของหมาป่าใช่ไหมคะรวมถึงมนุษย์หมาป่าด้วยมันก็เลยแบบเหมือนกับมีการปลูกฝังลูกทารกมนุษย์หมาป่าตั้งแต่เด็กนะว่าแบบเออโตมาเนี่ยจะต้องกินแกะเป็นเหยื่อนะจ๊ะเป็นเหมือนกับที่ปั๊มตายางจดหมายนะคะทุกคนน่ารักอันนี้ชอบอันนี้ดีแล้วก็จะเป็นตุ๊กตาซึ่งก็แน่นอนว่าสำหรับเด็กๆก็คือจะต้องพลาดไม่ได้สำหรับตุ๊กตาแกะนะคะถัดมาก็เป็นในส่วนของ outdoor แล้วนะคะอุ๊ยอันนี้ตกใจมากคือมันใหญ่เวอร์อันนี้น่าจะอยู่ข้างนอกดีกว่านะกองไฟกองเพลิงอะไรสักอย่างที่มันก็จะมีทั้งล้อรถนะมีไม้อะไรต่างๆแล้วก็มีกล่องนู่นนี่นั่นอุ๊ยมีโซฟาเก่าด้วยนี่หว่าแล้วก็มีรูปภาพนะคะเอ้ยจริงๆแล้วรูปภาพอันเนี้ยมันก็จะมีอยู่แล้วในภาคหลักนะคะทุกคนน่าจะเป็นส่วนสุดท้ายนะคะที่จะต้องมีทุกบ้านนั่นก็คือเป็นตู้ไปรษณีย์นี่เลยทุกคนจะประดิษฐ์ประดอยด้วยกิ่งไม้ท่อนใหญ่ๆนะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นถังขยะนะคะจะเป็นที่ให้ออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเก่ามากอันนี้จะเหมือนกับเป็นห้องใต้ดินห้องลับๆอะไรลงไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงจะเหมือนเป็นทางเข้าอุโมงค์มูนวูดมิลนะคะข้างในนี่ค่อนข้างที่จะมืดมากเหมือนจะนำไปสู่เครือข่ายอุโมงค์ลับมันก็มีเป็นหลังคาที่เหมือนกับโปร่งๆที่เราสามารถมองลงไปข้างล่างของบ้านได้นะคะแล้วก็ทุกหย่อมหญ้าทุกตารางนิ้วก็คือจะต้องมีรูๆอ่ะทุกคนเนี่ยรูๆก็คือแบบบางทีก็มีหลังคาไปเพื่ออะไรอ่ะแต่ก็จะมีแบบอื่นด้วยนะคะก็คือจะเป็นลายแบบนี้ที่รู้สึกว่าเออคือสภาพบ้านมันก็ค่อนข้างที่จะอิเล็กเกะกะนะคะด้วยความที่มันเป็นบ้านโมเดลอย่างที่เราบอกไปอันนี้ก็จะเน้นแต่ของที่มาจากภาคเสริมมนุษย์หมาป่าแต่เดี๋ยวเราจะขอว้าไปตกแต่งบ้านหลังนี้ให้มันเป็นบ้านโมเดลที่สวยที่สุดในสามโลก แทนแทนแทนเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่คือบ้านที่เราได้มีการเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ของภาคเสริมอื่นเข้ามาด้วยนะคะเพื่อให้บ้านของมนุษย์หมาป่าของเราเนี่ยมัน perfect มากขึ้นนะคะเออพอแต่งไปแต่งมาเราก็รู้สึกว่าสวยอยู่นะใครชอบบ้านโมเดลหลังนี้นะคะก็สามารถโหลดได้ที่แกลเลอรี่ของเราได้เลยนะคะแล้วใน part สามเราจะกลับมา review ระบบเกมแล้วก็มาลองใช้ชีวิตเป็นมนุษย์หมาป่าที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งและนี่ก็คือ part สองนะคะที่เราจะมา review ชุดต่างๆ costume ปังๆทุกเพศทุกวัยนะคะซึ่งเราจะขอเริ่มที่ผู้หญิงก่อนเลยสำหรับชุดที่เป็นชุดกระโปรงยาวๆนะทุกคนก็จะมีอยู่ประมาณหกชุดนะคะจะออกแนวคล้ายๆเหมือน Cottage Living เบาๆนะก็จะเป็นชุดเหมือนวัยรุ่นหมาป่านะคะทุกคนจะเป็นแบบเหมือนเสื้อขาดๆเบาๆนะก็จะเป็นชุดที่แบบออกแนวเกาหลีนิดนึงนะคะอันนี้จะเป็นแนววัยรุ่นผู้หญิงที่แบบผู้หญิงจริงๆเลยอันนี้จะแบบแนวเซอร์ๆสบายๆบ้านๆชิลๆและชุดสุดท้ายนะคะก็เป็นชุดที่น่ารักคุกคิกกุ๊กกิ๊กงุกงิกคือเราชอบจริงอันนี้เหมือนกับว่าเสื้อทุกตัวก็คือจะต้องมีรอยขาดๆเพื่อเพิ่มความเซ็กซี่อย่างที่ว่านั้นหรือชุดไหนที่แทบจะใส่ไม่ได้ก็จะเอามาเย็บตรงแขนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันไม่ขาดไปมากกว่านี้ ถัดมาดูที่กางเกงกันบ้างนะคะ โอ้โหกางเกงก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ เอาจริง ซึ่งกระโปรงก็แน่นอนนะคะ จะเหมือนกับโซฟาเลยอะที่แบบมันขาดหรือเตียงอะไรอย่างเงี้ย คือกางเกงก็ขาดไม่เท่ากัน คือตอนตัดเนี่ยหลับตาตัดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ accessory ต่างๆ ก็จะมีแค่อันเดียวเองนะทุกคน ถ้าอยากจะดูใกล้ๆก็คงจะต้องมาเลือกที่แหวน เป็นทรงเล็บที่แบบเป็นเล็บแหลมๆ ทรงอันมอลอะไรอย่างเงี้ยสำหรับรองเท้านะคะทุกคน รองเท้าก็จะมีอยู่ประมาณสามแบบแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะ อันนี้จะแบบเหมือนกับขาดข้างหน้านิดนึงนะทุกคนสำหรับรอยสักรอยข่วนรอยอะไรอย่างนี้ก็มีสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็จะมีรอยแบบมือดำๆอะไรอย่างนี้ก็คือมันล้างมือเป็นปะวะแล้วก็จะมีรอยสักที่เป็นรูปผีเสื้อเบาๆข้างหลังนี่เป๊ะเวอร์มากทุกคนคือเป็นรอยสักที่เป็นเอกลักษณ์สุดๆก็คือชอบที่สุดอันนี้จะเป็นลายแบบเหมือนเป็นรอยหมาป่าจริงๆเลยแล้วก็หอนหวยหอนทั้งคืนอะไรเงี้ยโอ้ยสำหรับทรงผมคือพลาดไปได้อย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะก็จะมีอยู่ประมาณหลายทรงเลยล่ะเอ้ยอันนี้คือทรงเลิศมากอันนี้จะเป็นทรงผู้หญิงที่แบบเกือบเกือบหวานนะถ้ามองข้างหลังแล้วถ่ายแบบนี้เฮ้ยรู้สึกอยากเข้าร้านทำผมแล้วว่ะอันนี้จะเป็นทรงที่แบบหยิกๆหย่อยๆหน่อยๆนะคะอันนี้จะเรียบร้อยเหมือนจะเรียบร้อยที่สุดแล้วหรือเปล่านี่มีการไล่สีด้วยจริงๆอ่ะมันก็คือทรงเดิมนะแต่ว่ามันแค่แบบมีความเพิ่มไฮไลท์สีเข้ามาอะไรอย่างนี้ทำลวดลายให้มันเป็นลายเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแบบนี้คือเท่ไม่ไหวปะทรงแสกกลางเฮ้ยอันนี้เท่อันนี้ได้อันนี้คือชอบจริงอันนี้คือได้ที่สุดแล้วทุกคนคือปังมากแล้วก็เข้ากับใบหน้าที่แบบค่อนข้างที่จะคมออกแนวแบบเหมือนสาวยุโรปสำหรับผู้หญิงอะเรามีเวลาที่จะไปแต่งตัวแต่งหน้าแต่สำหรับผู้ชายไม่มีจ้ะตอนนี้แรนดอมอย่างเดียวแล้วสำหรับชุดนะคะเดี๋ยวเรามาดูเป็นชุดผู้ชายซึ่งก็จะคล้ายๆผู้หญิงเมื่อกี้เลยเอาจริงสำหรับเสื้อเดี่ยวๆนะคะก็จะเป็นลายแบบนี้โอ้ยน่ารักเอ้ยจริงไอ้อยากได้คือแบบเราเป็นผู้หญิงเราอยากใส่ชุดผู้ชายอย่างนี้เลยอ่ะกางเกงจะมีสี่แบบนะคะก็คล้ายๆกับผู้หญิงเหมือนกันนะอาจจะไม่ได้ review อะไรเยอะเพราะว่าเหมือนผู้หญิงเราสามารถที่จะให้ซิมของเราเนี่ยเป็นมนุษย์หมาป่าได้นะคะก็เดี๋ยวเลือกตรงนี้ได้เลยนะทุกคนมันก็จะมีให้เราสามารถเลือกเชื้อของมนุษย์ที่ไม่ได้เป็นมนุษย์ปกติได้ไม่ว่าจะเป็นเอเลี่ยนหรือว่าจะเป็นแวมไพร์หรือว่าจะเป็นเงือกและล่าสุดก็คือเป็นมนุษย์หมาป่านั่นเองเดี๋ยวเราจะขอเลือกให้นางเป็นมนุษย์หมาป่าอันนี้คือไฮไลท์มากโอ้โหยอันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นเหมือนกันนะคะแล้วคือจะหอนตลอดเวแบบนี้พราวเสน่ห์มากแมกอ่ะเราจะ review ให้ทุกสีทุกลวดลายเลยที่เรารู้สึกว่ามันจะมีเท่าที่มีนะอุ๊ยอันนี้เท่อันนี้ได้อันนี้ชอบจริงเอ้ยมันมันแบบมันดูกวนดิเฮ้ยอันนี้ดูเป็นหมาป่าที่แบบเหมือนไซบีเรียน <laughs> แบบหมาป่าที่แบบน่ารักนี่จะเป็นในส่วนของขนข้างแก้มอุ๊ยอันนี้น่ารักแล้วหูจะยาวจะใหญ่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันเฮ้ยเอาจริงจะเป็นหูพับหูเล็กหูตอนแล้วฟันนั้นนะคะเราสามารถที่จะเปลี่ยนให้เป็นฟันของแวมได้เหมือนกันนะแต่เราคิดว่าเราเป็นหมาป่าไม่ค่อยถูกกับแวมไพร์เราก็จะไปเป็นแวมทำไมเราเราก็ต้องเป็นหมาป่าให้สมบูรณ์แบบสิส่วน accessory อีกแบบหนึ่งเราสามารถที่จะเจาะจมูกได้โอ้โหเป็นหมาป่าที่เฟี้ยวเงาะมาก <laughs> เจาะสองข้าง เฮ้ยไม่อย่าอย่าทำนะอย่าทำอย่าหาทำนะคะถ้าเจาะสองข้างแบบนี้เจาะหูสองข้างข้างบนก็ได้เหมือนกันนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีติ่งหูแต่เราก็พยายามที่จะเจาะให้ได้อะไรเงี้ยถามว่านางสามารถใส่เสื้อผ้าได้ไหมจะบอกว่าใส่ได้นะคะก็อาจจะเหมือนมนุษย์ปกติแต่ว่ามันใส่แล้วมันไม่ค่อยจะดูปกติเลยนั่นน่ะดิเราว่าเราอย่าแกล้งนางดีกว่าไหมพอก่อนนางห่อแล้วนะดูเหมือนจะไม่พอใจที่ให้ใส่ชุดอะไรรัดๆปิ้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่รองเท้าก็คือจะไม่สามารถที่จะใส่ได้นะคะทุกคนแล้วก็สามารถที่จะเพ้นลายอะไรที่หน้าอกอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะแล้วก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสันได้ด้วยแต่ว่าด้วยความที่เราก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการเพ้นลายก็เลยแบบแนะนำว่าให้หลายคนลองไปซื้อแล้วก็ลองเพ้นลายเป็นของตัวเองดูนะคะแต่ละส่วนของขนเนี่ยเราให้มันเป็นสีแบบต่างๆได้เราจะมาดูเป็นวัยเด็กกันบ้างนะคะว่าวัยเด็กจะเป็นยังไงซึ่งเราก็จะขอเริ่มที่วัยเด็กหัดเดินก่อนเลยแล้วกันนะคะที่เป็นลูกของมนุษย์หมาป่าอะไรอย่างเงี้ยว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ในเรื่องของชุดต่างๆด้วยก็จะมีอยู่ประมาณสองชุดนะคะอันนี้จะเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็อันนี้จะเป็นชุดที่แบบไฮไลท์มากๆก็คือจะเป็นชุดที่เป็นเหมือนมีฮูดด้วยแล้วก็จะมีหูอันนี้จะเป็นสีรุ้งเฮ้ยอันนี้น่ารักคือแบบเป็นสีเรนโบว์อะไรอย่างนี้แล้วถ้าโตขึ้นมาหน่อยเป็นวัยเด็กนะคะทุกคนในเรื่องของเสื้อนั้นก็จะมีเข้ามาอีกสองตัวแบบนี้แบบนี้เราก็ได้ครอบครัวมนุษย์หมาป่าแล้วนะคะซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็จะมีเมียที่เป็นมนุษย์นะคะแล้วก็ได้ลูกสองคนเป็นลูกวัยหัดเดินแล้วก็ลูกวัยเด็กนะคะที่จะเป็นมนุษย์หมาป่าเลยนั่นแหละเดี๋ยวเราจะลองไปใช้ชีวิตกันดูว่าจะเป็นยังไงมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะบ้านที่เป็นโมเดลซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนค่ำๆมืดๆประมาณสี่ทุ่มแล้วก็สำหรับตรงพื้นนะคะเราก็ได้มีการเอารอยแตกแยกของพื้นเนี่ยมาใส่ด้วยเพื่อให้มันสมจริงกับบ้านของหมาป่านะห้องนั่งเล่นดูรวมๆแล้วก็อย่างนี้นะคะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของหน้าสระว่ายน้ำมาดูที่ชั้นบนกันบ้างนะคะเดินบันไดขึ้นมาปุ๊บก็เห็นอย่างแรกเลยว่าโน้ตบุ๊กของเราพังแล้วจ้าคืออะไรเกิดอะไรขึ้นแล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะทุกคนที่เราก็แบบเหมือนกับจัดสรรให้มันค่อนข้างที่จะพอดิบพอดีสำหรับห้องน้ำเล็กๆแบบนี้นะคะเรา review บ้านแล้วทีนี้ก็มา review ซิมกันบ้างคุณพ่อหอนแล้วโอ้โหนี่เป็นการหอนของคุณพ่อนะคะสำหรับการนอนดูดวงจันทร์นะคะทุกคนนอนอาบดวงจันทร์ประมาณนั้นนะก็คือจะเป็นการนอนอยากนอนดูตรงไหนก็นอนตรงนั้นเลยประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเราดูดวงจันทร์ก่อนดิตอนนี้ดวงจันทร์นะคะก็จะประมาณเกือบๆจะเต็มดวงละก็สามารถดูตรงนี้ได้นะคะซึ่งถ้าอัปเดตเกมก็คือจะสามารถดูได้ว่าดวงจันทร์เนี่ยมันมันเต็มดวงหรือยังหรืออะไรยังไงซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับช่วงนี้ที่ภาคเสริมนี้มันออกมากเลยนะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเราสามารถที่จะสอนให้ลูกของเราเนี่ยหอนได้เพราะว่าเมื่อกี้ทุกคนได้เห็นการหอนของคุณพ่อแล้วใช่ไหมคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนลูกคนเล็กของเราหอนกันบ้างนี่นะในการสอนของคุณพ่อนะคะคุณพ่อก็จะต้องหอนให้ดูแล้วนี่ก็คือลูกเขาทำตามแล้วน่ารักมากคุณพ่อที่เป็นมนุษย์หมาป่า ล้วนๆเนี่ยนะเขาจะต้องมี skill บางอย่างที่คล้ายๆกับแวมไพร์ค่ะทุกคนนี่เลยโอ้โหอันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่เราเห็นเหมือนกันนะในการเพิ่ม skill ต่างๆเพิ่ม rank อะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ ability point กันนะคะว่าเราจะต้องสะสม point อะไรกันยังไงบ้างซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นมนุษย์หมาป่าฟันน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องไปดูดเลือดไปกัดเลือดคนอื่นเพื่อเพิ่ม skill เพิ่ม rank อะไรอย่างนี้ขึ้นมาเป็นระดับอีกระดับขึ้นมาขึ้นมาจนเป็นเหมือนกับจ่าฝูงอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งก็จะฟังก์ชันพวกนี้จะคล้ายๆกับแวมไพร์ที่ปกติเราก็จะเล่นอยู่แล้วนะคะซึ่งภาคเสริมแวมไพร์เราก็มีอยู่ในช่องของ Zoom Sim Channel แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูการเป็นแวมไพร์แบบจัดเต็มเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูได้ใน playlist ในช่องของเราได้เลยนะคะอย่างแรกเลยอันนี้ก็คือจะเป็นความดุร้ายนะคะเราสามารถที่จะข่มขู่ซิมคนอื่นเพื่อความสนุกด้วยนะคือแบบเหมือนกับเอาสนุกเฉยๆประมาณนั้นแหละถัดมาก็จะเป็นการนอนได้ทุกที่นอนได้บนพื้นก็ได้โดยใช้ความสามารถของมนุษย์หมาป่าแล้วถ้าเกิดว่าใครดูจนถึงตอนนี้นะคะเราก็จะขอ review เพิ่มเติมซึ่งจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดสำหรับการ review ของเราในวันนี้นะคะก็คือภาคเสริมหมาป่านี้นะคะมันเข้ากันมากๆกับภาคเสริมแวมไพร์ที่เราได้เกริ่นไว้นะคะเพราะระบบเกมที่คล้ายๆกันเนี่ยนะอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันด้วยนะคะซึ่งช่องของเราก็ได้มีการลงซีรีส์แวมไพร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะปะทะกับหมาป่าแบบสุดๆเลยยิ่งทำให้นึกถึงหนังเรื่องนึงอะเรื่องแวมไพร์ Twilight หลายๆคนก็น่าจะเคยชมกันบ้างนะคะแต่อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่เรา create เองนะคะใครที่กำลังตัดสินใจซื้อก็แนะนำให้ซื้อควบคู่กันนะคะระหว่างภาคเสริม werewolf กับภาคเสริมแวมไพร์นี่หยุดเลยนะหยุดเลยเธอไม่มีสิทธิ์นี่ฉันเป็นเมียแกนะอย่ามาบังอาจทำอะไรบ้าๆบอๆเราอย่าต้องกลัวเมียนี่มีการขู่เมียแล้วนี่ก็เป็นพ่อบ้านใจกล้าคนหนึ่งเมียคืองอนแล้วค่ะเมียคือกลัวนี่นะมันก็จะมีความกลัวใหม่ขึ้นมานะคะก็แบบเป็นการกลัวจากการที่โดนหมาป่าขู่อะไรประมาณนั้นไม่เข็ดค่ะสำหรับพ่อบ้านท่านนี้ไม่เข็ดค่ะนี่นะคะขู่อีกรอบอ่ะรอบสองนี่เหมือนเมียรู้ทันว่ะก็เลยแบบอ่ะจับจังหวะได้ไม่ต้องมาขู่ฉันไม่กลัวแกละจ้าสำหรับการ review เมืองนะคะทุกคนเราก็มาแวะบ้านของใครก็ไม่รู้นะที่เป็นครอบครัวสามคนอยู่กันสามคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะย้ายมาอยู่ก็แนะนำว่าให้ย้ายมาอยู่ตรงต้นๆของเมืองน่ะนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีจุดที่ให้เราสามารถที่จะปลูกผักตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือสวนต่างๆคือดีมากมันจะคล้ายๆเหมือน Cottage Living เลยตรงนี้เราก็สามารถที่จะเดินมาได้นะคะแล้วก็จะมีอีกหลายอย่างที่ในเมืองนี้เราน่าทำมากอะทุกคนมันเป็นแบบที่เราน่าค้นหาจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากดูเต็มๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ดูในซีรีส์ของเรานะคะคือเราเดินมาจนหลงอะทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่มากจริงๆทุกคน มากๆ เราก็แบบเดินไม่ไหวไม่หวั่นเลย แล้วก็จะมีต้นไม้บางต้นที่เราสามารถที่จะมา hang out แล้วก็มาดูอะไรในนี้ได้ อุ๊ย เอาจริง คือแบบอยากเข้าไปดูนะ แต่อยากจะขออุบไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ไปดูในซีรีส์ของเราแบบจัดเต็มดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเราดูในมุมรอบนอกกันบ้างนะคะ ซึ่งคิดว่าอันเนี้ยอันเนี้ยมันน่าจะเป็นจุดที่เราสามารถที่จะขึ้นไปได้ อ้าว กดได้เฉยเลย คิดว่าจะกดไม่ได้ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นในมุมรอบๆบ้านเมืองของเรานะคะ ก็คือจะมีแต่ต้นไม้ต้นอะไรสูงๆเยอะแยะเลย อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะตามคุณลุงคนนี้กันไปนะคะ ว่านางจะขึ้นไปอะไรยังไงในยอดเขาข้างบนที่เราดันไปกดได้ซะงั้นเมื่อกี้ แล้วในบริเวณนี้มันก็จะมีซอกหลืบมีช่องอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เราสามารถที่จะขึ้นไปได้ อุ๊ย อันนี้เราสามารถที่จะเข้าไปได้นี่นาป้าเดี๋ยวเราเข้าไปเลย นี่โผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ เรียบร้อย พอเรามาอยู่ยอดข้างบนแล้วอะรอบๆก็คือจะสวยงามตามท้องเรื่องประมาณนี้ อุ๊ย เป็นการนอนเหรอ นอนที่พื้นได้อะอย่างที่บอกไปไงว่าเราสามารถจะนอนตรงไหนก็ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็น transform นะคะ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ๋อย อันนี้จะเป็นการแปลงร่างนะคะ โอ้โห นี่จะเป็นการเห็นครั้งแรกสำหรับการแปลงร่างของมนุษย์หมาป่า ซึ่งคุณพ่อของเราเมื่อกี้ก็คือยังทำไม่ได้หรอ หรืออะไรยังไง คือมันไม่มีให้เลือกอะ อันนี้จะเป็นหนองน้ำต่างๆที่เรามาตกปลาได้ แล้วก็ว่ายน้ำได้ด้วยอะ เอ้ย นี่ไง ก็อย่างอันนี้นะคะ อุ๊ย เดี๋ยวก่อน อันนี้จะเป็น เป็นเงือกนะคะ เงือกมาโผล่ได้ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่าปรับกราฟิกของเกมให้มันดีหน่อยแบบนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะสมจริง แล้วก็ภาพสวยจริงนะคะ เอาล่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็คงจะต้องจบการ review ภาคเสริมมนุษย์หมาป่าไปเป็นเพียงเท่านี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีรายละเอียดมากกว่านี้เยอะมากเลย แต่ก็อย่าลืมที่จะไปดูกันในซีรีส์หมาป่าของเรานะคะทุกคน รวมถึงอาจจะได้มีการแอบๆที่จะได้มีผสมผสานของภาคเสริมแวมไพร์เข้ามาด้วยว่าพวกเขาเนี่ยมันไม่ถูกกันใช่ไหมหมาป่ากับแวมไพร์อ่ะ แล้วถ้าไม่ถูกกันแล้วจะเจอกันเนี่ยเขาจะทะเลาะกันอะไรยังไงจะต่อสู้กันแบบไหน อาจจะแบบฉากอลังเวอร์อย่างนี้ไปเลยหรือเปล่าแบบระดับฮอลลีวูดอย่างนี้เลยปะถ้าแบบเจอกันทีนึงอะไรอย่างเงี้ย เอาล่ะเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในซีรีส์กันต่อนะคะสำหรับหลายๆอย่างที่เรายังไม่ได้ review นะ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่ามีภาคเสริมใหม่ๆที่ปังๆสวยๆเราก็ซื้อมาแล้วก็คุ้มอะไรอย่างนี้เนี่ยเราก็จะมา review ให้แบบสุดจัดประหลัดบอกแบบนี้อีกเลยนะคะ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบาย